พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตรังที่เคารพครับ ณ ขณะนี้เราเปิดหน่วยเลือกตั้งตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกานะครับ ผมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยพร้อมเพรียงกันไม่เกินเวลา 17 นาฬิกา ณ ขณะนี้การเลือกตั้งของจังหวัดตรังเป็นไปด้วยความเรียบร้อย แล้วก็ไม่มีเรื่องร้องเรียนใดๆ การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่หน่วยเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ทั้งพนักงานสอบสวนเบื้องหน้าในวันนี้ทำหน้าที่ด้วยความรอบคอบนะครับ แล้วก็อยากเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกอบจ.สมาชิกอบจ.เราจะมีบัตรเลือกตั้ง2ใบนะครับ ใบแรกคือบัตรเลือกนายกอบจ.ใบที่2คือบัตรเลือกสมาชิกอบจ.เพราะฉะนั้นเมื่อท่านเข้าหน่วยเลือกตั้งก็ไปตรวจรายชื่อที่หน่วยเลือกตั้ง แล้วก็ไปแสดงตนต่อกปน.แล้วหลังจากนั้นกปน.ก็จะแจกบัตรเลือกตั้งให้ท่านนะครับ2ใบท่านก็ไปใช้สิทธิ์ไปเข้าคูหากากบาทแล้วก็นำบัตรเลือกตั้งทั้ง2ใบมาหย่อนในหีบบัตรเลือกตั้งหีบใบหนึ่งก็จะเป็นที่บรรจุหีบของเลือกตั้งนายกอบจ.หีบใบหนึ่งก็เป็นหีบของสมาชิกอบจ.หลังจากที่มีการเลือกตั้งเสร็จสิ้นแล้วเราจะปิดหีบแล้วก็จะนับคะแนนณหน่วยเลือกตั้งซึ่งคาดว่ากกต.สามารถที่จะทราบผลการเลือกตั้งไม่เกินเวลาเที่ยงคืนของวันนี้นะครับขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งยังมีเวลาเหลือครับวันนี้ขอให้เดินทางมาใช้สิทธิ์โดยพร้อมเพรียงกันเพื่อให้นายกอบจ.ไปทำหน้าที่แทนท่านในการทำสาธารณประโยชน์แล้วก็ให้สมาชิกสภาอบจ.ไปกำหนดงบประมาณเพื่อมาพัฒนาท้องถิ่นในท้องถิ่นของจังหวัดตรังครับ